สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่นะมาช้านิดนึงนะคะแม่หมอกระต่ายไปธุระมานะคะเป็นวันหยุดก็จริงนะแต่ว่าไปธุระนะคะก็มาเริ่มกันเลยขออภัยที่มาช้าแต่ก็มานะเพราะว่ามีคนบางคนก็รออยู่นะขอบคุณมากๆนะคะที่รอนะ เริ่มกันเลยนะคะวันนี้เอาอะไรดีหัวข้อ เอ่อเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงดีกว่าเนาะมาดูพลังงานคุณก่อนนะคะเป็นยังไงได้บ้างพลังงานคุณเป็นไพ่ The Magician นะคะพลังงานคุณค่อนข้างสมดุลนะดึงดูดได้ดีนะคะ Manifest หรือว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเหมือนจะเดินทางเข้ามาหานะคะเรื่องการงานการเงินหรือว่าตอนนี้คุณมีโปรเจกต์ที่จะต้องทำหลายอย่างนะคะชาวราศีกันก็ได้นะอืม คุณเป็นยังไงได้อีกคะโอ้เป็นไพ่ เอ่อ King of Swords นะคะเดี๋ยวจะได้พิจารณาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับข้อตกลงเอกสารหรือจะต้องเรียนรู้หรือวางแผนในการทำอะไรบางอย่างนะคะตัวคุณอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้นะไพ่ขึ้นมานี่ฉลาดหลักแหลมทั้งคู่นะคะเออดูดิเป็นไพ่ที่แบบว่า สู้กันเลยอะกับตัวคุณเองอะว่าเออจะเอายังไงดีโปรเจกต์เยอะนะคะต้องตกลงกับตัวเองได้แล้วว่าจะทำอะไรดีหรือว่าวางแผนยังไงดีกับชีวิตนะคะ พลังงานคุณเป็นยังไงได้อีกคะ ไพ่ The Devil ค่ะมันมีเรื่องของกฎอะไรบางอย่างที่คุณหนีไม่ออกเนาะหรือว่ามีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเออคุณคุณจำเป็นที่จะต้องผูกมัดผูกติดอยู่กับสิ่งนี้แหละ อาจจะดูทรมานนิดนึงหรือว่าติดอยู่กับคอนแทคเดิมๆคุณอาจจะได้ข้อตกลงหรือสัญญาใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นการเซ็นสัญญาใหม่ก็ได้นะคะในการทำงานหรือว่า สัญญากับคนเก่านี่แหละนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้นะยังรู้สึกถึงอุปสรรคแล้วก็ปัญหาก็ต้องอดทนกับมันไปคุณรู้สึกเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมนะหรือคนคนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณหรือเปล่านะคะที่ยังแบบไม่ไปไหนจากคุณสักที่อย่างเงี้ยหรือคุณยังรู้สึกถึงเขาได้อย่างนั้นก็ได้นะ อ่ะคราวนี้มาดูตัวเขาเป็นยังไงกันบ้างคนที่คุณมาถามถึงนะคะตัวคุณเป็นใครได้บ้างนะเป็นราศีกันราศีมังกรนะคะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะได้หมดเลยนะตัวเขาล่ะอ่า ร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่เลยนะคะเสียใจมากเลยคุณไปทำอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเขาโดนรังแกอ่ะตอนนี้เขากำลังรู้สึกเสียดายเสียใจ regret นะคะรู้สึกถึงคำนี้ regret ในสิ่งที่ตัวเองเลือกหรือสิ่งที่ตัวเองทำนะเออมันเหมือนกับเขาเขาเป็นคนทำมันพังอ่ะเหมือนคนนี้ที่ตั้งถ้วยน้ำใช่ไหมแล้วก็ตัวเองเป็นคนทำพังเองเงี้ยแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำพังลงไปนะคะอืมไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรผิดพลาดนะหรือว่าเขาอาจจะทำงานพลาดหรือเขาสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะช่วงนี้เนาะเออเนี่ยเขา เขามองว่าเออถ้าเขาเชื่อ intuition เชื่อ higher self ของเขานะคะเชื่อ เชื่อสิ่งที่ภายในเขาบอกอะ่ะมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ แต่ณตอนนี้เหมือนเขารู้สึก รู้สึกว่าเขาเสียดาย ทำไมเขาไม่เชื่อสัญชาติตัวสัญชาตญาณตัวเองตั้งแต่ที่แรกอะไรประมาณนี้ เออ อยากจะเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ได้ไหม ยังทันหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นการเริ่มเพื่อที่จะคุยหรือไกล่เกลี่ยหรือจะขออะไรบางอย่างนะ เขาก็อยากจะคุยนะ เป็นคุณหรือเปล่านะ ที่เขาอยากจะคุยด้วยนะคะ คราวนี้ หัวข้อคือเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงใช่ไหม เรามาดูกันดีกว่าว่า ในตอนนี้คนคนนี้นะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไงได้บ้างนะคะ ตอนนี้คนคนนี้นะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไงได้บ้าง วันนี้เมื่อยตัวมากเลยอะ่ะ ก็เลยแบบไปนวดนะ ดึงเส้น <laughs> เพราะว่าที่นอนมันไม่ดีนะคะ ที่นอนมันจมลงไป อืม ต้องหาที่พักใหม่แล้ว อืม แล้วก็บวกกับที่ทำงาน แล้วก็นั่งอ่านไพ่ นั่งเยอะเกินนะ ปวดหลังนะคะ ก็ไม่รู้จะบ่นอะไรเนาะ ก็เล่าให้ฟัง <laughs> อ่ะ เขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอ่ะอยากจะนะ แบบเหมือนกับขออธิบาย ขอเคลียร์ใจ ขอต่อรองหน่อย อย่าเพิ่งไป สิ่งที่เขาทำพังมันพังไปแล้วจริงๆหรอ คุณอาจจะมีการปฏิเสธอะไรบางอย่างกับคนคนนี้นะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยสูญเสียสิ่งนี้ไปจริงๆแล้วใช่ไหมนะคะ เขายังเขาจะกลับมาทำให้มันดีอะ ไพ่ King of Pentacles จะไม่ทิ้งไม่ขว้าง ทิ้งทิ้งขว้างขว้างจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว จะไม่มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจตัวเองเกินไปแล้วว่าคุณจะยังอยู่ตรงนี้ คุณจะยังรออยู่ตรงนี้นะคะ พอดูแล้วเขารู้สึกว่าตัวคุณเริ่มที่จะถอยห่างออกไปเหมือนแมวที่แบบ เหมือนแบบ ไม่มาฉันไปแล้วนะ เพราะแมวมันเป็นสัตว์ที่ ไม่ได้ว่าคุณเป็นสัตว์นะ แต่พูดถึงนิสัย แมวเป็นสัตว์ที่เป็นอิสระมากนะคะ ตามมาก็ได้ไม่ตามมาก็ได้ งั้นไปแล้วนะ ไม่มาใช่ไหมไปแล้วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วแมวไม่ใช่จับได้ง่ายๆนะ ถ้าไม่อยากกลับมาเขาก็ไม่กลับมานะคะ แต่ถ้าเขาอยากกลับมาเองเขาจะมาเอง แล้วคนคนนี้ก็มองเห็นว่าคุณอะแต่ก่อนคงคิดว่าคุณเป็นแมวอะแต่จริงๆแล้วคุณเป็นสิงโตตัวใหญ่นะ ซึ่งเขาพยายามจะควบคุมคุณตลอด ควบคุมความสัมพันธ์ตลอดนะคะ อืม ก็เลยไม่ได้แบบ ทำความรู้จักคุณจริงๆ ไม่ได้เข้าใจในความต้องการของคุณจริงๆ ถ้าคนคนนี้ เขาเข้าใจในความต้องการหรือธรรมชาติของสิงโตเขาก็สามารถที่จะควบคุมได้นะ แต่ดูแล้วคนคนนี้พยายามควบคุมในเชิงที่แบบให้มันเป็นไปอย่างที่เขาอยากจะให้เป็นเห็นไหม มีมนต์ของตัวเองนะคะ ต้องการอยากจะให้มันเป็นไปตามนี้ ตามที่เขาต้องการนะ เออ โดยที่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยมีพายุหมอกเข้ามาอยู่ คิดว่าตัวเองเนี่ยเหนือธรรมชาตินะคะ แต่จริงๆแล้วตัวเองก็จะตายเพราะธรรมชาติของตัวเองเนี่ย ธรรมชาติก็คือความรู้สึกที่เขาอ่ะมี ธรรมชาติของมนุษย์คืออะไรคะ ความเสียใจ อารมณ์ ความรู้สึก มันควบคุมกันได้ไหม ไม่ได้ แต่เขายังรู้ เขายังอยากจะปรารถนาที่จะไปควบคุมคนอื่นนี่ เขาคิดว่าเขาเก่งเกินไปนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนกับเขารู้สึกว่า ตัวเขาอยากจะมาคืน หรือว่ามาให้มาทดแทน มาดูแล เอออยากดูแลดีๆแล้วแหละ อยากมา treat คุณให้ดีขึ้น ดีกว่าเดิมที่เคยเป็นอะไรอย่างเงี้ย อยากให้คุณให้โอกาสนะคะ จะไม่ทำกับคุณแบบนั้นอีกแล้ว จะเป็นคนที่รับผิดชอบอยู่ในกับอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณ อืม ไม่เอาแต่ใจอะไรประมาณนั้น ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณน่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือ คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนเดียวที่ดึงดูดเขาได้นะคะ เป็นคนเดียวที่ รู้สึกทำให้เขายังยังอยากไปต่ออยู่เสมอ รู้สึกตื่นเต้นเสมอนะคะ มีความรู้สึกเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเวลาที่อยู่ใกล้กับคุณ หรือตัวคุณนะไปช่วยทำให้เขารู้สึกแบบ stable มากขึ้น มีเขาเรียกว่าอะไร มีความเป็นตัวเองได้ดีขึ้น เออ ตัดการตัดสินใจดีขึ้นนะ พอไพ่ King of Wands เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดเวลาที่คุณอยู่ด้วยเนี่ย เขาจะรู้สึกมั่นใจในการตัดสินใจในแต่ละอย่าง คุณอาจจะเป็นคนที่คอยเป็น เป็นคนชี้แนะแนวทางนะคะ เป็นผู้นำเป็นเจ้าโปรเจกต์อย่างที่บอกอะเหมือนเขาได้ไอเดียหรือว่าการตัดสินใจบางอย่างได้ดีเพราะคุณ คุณคอย support เขา แต่เขากลับอยากจะควบคุมคุณซะอย่างนั้นนะคะ เพราะสิงโตนี่นะ ใครอยู่ใกล้ก็คือ ถ้าสิงโตภักดีด้วยไม่ทำร้ายนั่นหมายความว่าคุณมีบารมีเนาะ เพราะงั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวคุณที่ไม่ทำไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเขา ในขณะที่คุณเป็นถึงสิงโตอ่ะ นั่นหมายความว่าตัวคุณเข้ามา support เขาได้อย่างดีมากๆ คนคนนี้เพิ่งจะมารู้นะว่าตัวคุณน่ะ การมีอยู่ของคุณน่ะ มัน support ชีวิตเขาได้ดีขนาดไหน แม้กระทั่งเรื่องของความรู้สึกแล้วก็อารมณ์นะคะ แล้วก็อีกอย่างคือเขาติดใจกับเคมีที่มีกับคุณน่ะ มันโบ๊ะบะ มัน มันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกแบบมี passion กับคุณ เขารู้สึกตื่นเต้นเสมอที่ได้อยู่ใกล้คุณนะคะ รู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้ง มัน playfulness ในความรู้สึกอะ่ะ อืม เนี่ย คุณให้การช่วยเหลือ คุณยังอยู่ในชีวิตเขาเสมอ เขา คุณไม่เคยทิ้งไปไหนนะคะ บางครั้งเขารู้สึกด้วยซ้ำไปว่าคุณพิเศษ คุณให้เขาพิเศษกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปอะ่ะ จนกลายเป็นว่าเขา take you for granted อะใช้ความพิเศษเนี้ย เป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นของตาย แล้วก็คิดว่าเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้ ทั้งที่ที่จริง ๆ แล้ว เขาอาจจะเหลือโอกาสอยู่ไม่มากก็ได้นะคะ ซึ่งคุณก็ไม่ได้อาจจะบอกเขาตรงนั้นนะเออ อืม อยากพาไปเที่ยวนะคะ อยากพาไปเจอเพื่อนนะ ถ้าไม่เคยพาไปเจอเพื่อนหรือทำความรู้จักกับเพื่อนๆของเขาเนี่ย เขาอยากจะพาคุณไปให้เพื่อนเขาได้รู้จักนะคะ ยังอยากอยู่ในชีวิตยังอยากดึงคุณกลับเข้ามา อยากจะพาไปกินข้าว พาไปเลี้ยง พาไปดูแลอะไปป้อนข้าวป้อนน้ำให้อิ่มหนำสำราญไปเลย กินข้าวเสร็จแล้วอยากไปต่อไหมประมาณนั้นนะคะ ยังอยากจะไปกับคุณพาไปเที่ยวนะ ไปเอ็กซ์โปนะคะ ไปดูนั่นดูนี่กันนะเหมือนเด็กๆนะคะ คนคนนี้เวลาอยู่กับคุณอย่างที่บอกมีความรู้สึกว่าเขาได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วการที่เขาได้เป็นตัวของตัวเองมันแบบ มันน่าจะมีความเป็นเด็กเยอะอะแล้วคุณตามใจเขา เออเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองได้เวลาที่อยู่กับคุณ แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับไปเป็นตัวที่ชี้วัดเขาด้วยอะค่ะ มันเลยทำให้บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้มีคุณค่าหรือว่าไม่ค่อยมั่นใจเวลาที่อยู่กับคุณก็ได้นะ อืม เหมือนเป็น เออ เหมือนตัวชี้วัดอะ คุณเหมือนไป ให้แต้มเขาอะ เหมือนกับว่า ให้คุณค่าเขาในเชิงที่ว่า เขาในสิ่งนี้เขาทำเราผ่านไหม แบบนี้ไม่ผ่านนะ คือคุณมีมาตรฐานที่ถูกต้องอะ เออ คุณเป็นเหมือนตาชั่งที่วัดแล้วได้มาตรฐาน แล้วคราวนี้เขาก็เอาตัวเองมาวัดกับคุณ พอมาวัดกับคุณบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าตัวเองอะไม่ได้มาตรฐานนะคะ เออ เขาก็เลยรู้สึกอยากควบคุมคุณ อยากเป็นผู้เอา อ่า อยากเป็นคนที่เอาชนะใจคุณให้ได้อะไรประมาณเนี้ย เพราะอยากเป็นผู้นำนะ เออ พูดง่ายๆก็อยากเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นั่นแหละ แต่การที่ไม่มีคุณแล้วเนี่ย ตัวเขาเองก็รู้สึก lost นะคะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกพลาด อืม อยากจะคุยกันใหม่ อยากจะเริ่มคุยกันใหม่ คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้แชร์กันนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นของคุณในหลายๆเรื่อง เขามองว่ามันเป็นไอเดียที่ดี ที่เขาไม่เคยเจอใครเลย เขาอาจจะไม่เคยเจอใครแบบที่เคยเจอกับคุณน่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า อืม มีคุณแล้วมันดีต่อชีวิต ต่อใจในชีวิตจริงๆ คิดถึงคุณมากๆนะคะ ตอนนี้คิดถึง โดยเฉพาะในช่วงเวลาพระจันทร์เต็มดวงนะ เออ เดี๋ยวช่วงพระจันทร์เต็มดวงนี้เราจะคิดถึงมากๆเลย รู้สึกดิ่ง รู้สึกดาวเป็นพิเศษนะคะ คุณเป็น แล้วคุณก็เหมือนกับตอนนี้เหมือนทำตัวแปลก ทำตัวลึกลับ เห็นไม่ค่อยชัด เขาเลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง มันเลยยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า โอ้ เขาแบบกระอักกระอ่วน เสียอกเสียใจที่ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่อยู่ด้วยตัวเองได้ดีเนาะ โดยที่ไม่ต้องมีเขาก็ได้อะ เขาเลยไม่แน่ใจว่าเขาจะยังสำคัญกับคุณอยู่ไหมนะคะ เออ คุณเป็นไพ่ Nine of Pentacles นะคะ กล้องก็ไม่โฟกัสเนาะ โฟกัสแต่หน้าแม่หมอนี่แหละ <laughs> เออ คุณเป็น Nine of Pentacles นะคะ หรือว่าตอนนี้คุณ คุณกำลังแสดงออกว่าคุณอ่ะกำลัง เน้นในเรื่องราวของการหาเงินให้กับตัวเอง เน้นในเรื่องของสถานะให้กับตัวเองอะไรเงี้ย คุณเลยดูเหมือนเป็นคนที่โฟกัสกับตัวเองมากๆในช่วงนี้ ไม่ได้โฟกัสอะไรกับเขานะคะ แล้วมันทำให้สถานการณ์เนี่ยยัง ยังแขวนเอาไว้ บอกหัวบอกก้อยไม่ถูก ตัวเขาเองก็ยึกยึกยือยือนะ ที่จะทำหรือไม่ทำ เดินหน้าทักมาหรือไม่ทักอะไรเงี้ย กลัวว่าจะรบกวนคุณ คุณอาจจะเคยพูดว่าเขารบกวนคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขารอสัญญาณอยู่นะ ว่าเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเอ่อเปิดใจให้เขาสักทีนะคะ หรือว่ารอสัญญาณว่าโอเคคุณหายงอนแล้วเขาเข้ามาได้คุยกันได้อย่างเงี้ยหรือว่าคุณโอเคแล้วคุณยกโทษให้แล้ว ในส่วนตรงนี้เขาอยากจะเข้ามา เออเขายังมีความหวังกับคุณมากๆนะคะ เขามองว่าคุณเป็นดวงดาวที่แบบว่าเป็นความหวังของเขาอะ เป็น ดาวทั้งจักรวาลก็มีคุณคนเดียวเนี่ยที่เขาอยากได้นะคะ ไม่ได้อยากได้อะไรมากมายเลยอยากได้คุณคนเดียว แล้วตัวคุณก็เป็นคนที่ดูแล้วเหมือนจะมี option มีโอกาสมีทางเลือกเนาะหรือคุณเป็นคนเด่นคนดังในแวดวงสังคมหรือเปล่านะคะ มันทำให้เขาเนี่ยอยากจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆ แล้วก็อยากให้คุณเปิดใจให้เขาบ้างนะ เนี่ยเขาได้แต่แอบทำลับหลังแอบมาดูแอบมาส่องคุณนะคะ หรือว่าแอบสืบในเรื่องราวของคุณอยู่นะ เนี่ยสืบจริงๆ ทั้งทางโซเชียลทั้งทาง physical ในการเดินทางมาหานะคะ อยากพาเนี่ย อยากรู้ว่าคุณเป็นคนรักหรือเปล่า สืบสืบส่องเรื่องของคุณมากนะเอออยากรู้ว่าคุณมีคนรักหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณไม่มีเนี่ยเขาก็จะได้เข้ามา เขาจะได้รู้สึกว่าเขายังมีความหวังอยู่กับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าจริงใจจริงแล้วคนคนนี้อยากได้คุณเป็นแฟนแหละ แต่ว่ายังไม่กล้าทำอะไร แล้วก็มองว่าตัวคุณ standard ค่อนข้างสูง ตัวเขาอาจจะดีได้ไม่ไม่เพียงพอสำหรับคุณประมาณนั้นนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าไพ่ข้อความนะคะอยากเขาอยากบอกข้อความอะไรกับคุณนะคะ เป็นไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณถ้าเขาบอกได้ผ่านคลิปนี้ค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ คนคนนี้อยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ We will be together again เห็นไหม เขามั่นใจมากว่าเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วคุณก็จะให้อภัย แต่ตอนนี้เขารอดูอยู่ค่ะ ว่าคุณจะเอายังไง I remember every detail of that day เขาจำทุกอย่างได้หมดเลย detail รายละเอียดนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปคุณ คุณใส่ชุดอะไรวันนั้น คุณยิ้ม คุณเดินยังไง อะไรอย่างเงี้ย คุณพูดอะไร หรือคุณนั่งท่าไหนกินอะไรกินยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออเขาจำได้หมดแหละ I regret lying to you นะคะ เขาเสียใจนะที่เขาโกหกคุณ ไม่รู้ว่าเขาโกหกคุณเรื่องอะไร แต่ว่าเขาโกหกคุณนะคะณวันนั้นคือเขาไม่ได้พูดความจริงกับคุณ เขาเสียใจที่เขาไม่ได้พูดความจริงค่ะ ตอนนี้ I'm I am becoming a better person นะคะ ฉันกำลังเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เขากำลังปรับปรุงตัวเองอย่างที่บอกเลย เขามองว่าตัวเขาอะดีไม่พอเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ แต่ณตอนนี้คุณเอาพลังงานตัวเองออกมา มันทำให้เขาได้ได้หายใจ ได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ฝึกตัวเองใหม่ ได้ได้ให้คุณค่ากับตัวเองใหม่ แล้วก็ตื่นรู้อะเออ แล้วก็อยากจะเป็นคนที่ดีให้กับคุณนะคะ อืม I don't react when people mention you นะคะ มีคนพูดถึงคุณค่ะ หรือว่าเขาอาจจะไปเห็นคอมเมนต์อะไรต่างๆ นานาที่เกี่ยวกับโพสต์ของคุณอะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สนใจหรอกเขาไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย เออ หรืออาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า เออเขาน้อยใจเขาหวงเขา เสียใจนะ แต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่ควรทำนะคะ I want to be more than friend นะเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะ ถ้าเขาพูดแต่ว่าโอ้เขาเป็นอะไรมากไปกว่านี้ ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ อยากเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นจริง ๆ แล้วเขาอยากเป็นมากกว่านั้นนะคะ แต่เพียงแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่พร้อมอย่างที่บอกเลยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณในวันนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามา โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ